ดูลูก อ่าวางไปเลย นี่ฝึกไว้
วันนี้เราจะฝากท้องไว้กับนกยูงนะคะ
ให้เหลือประมาณเท่าที่มือหนูจับไว้
เรากินข้าวแบบอาข่า
ปลื้มมากๆนะคะ เพราะเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่ของพ่อแม่เสมอ ครั้งแรกเลยค่ะของน้องนกยูงโมรีดาลูกสาวคนเก่งของเสนาลิง ลองหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แบบอาข่าแบบนี้คุณผู้ชม บนดอยเลยบรรยากาศน่าอิจฉาจริงๆนะคะ ก็บอกว่ากว่าจะได้แบบนี้ต้องอาศัยเวลาอดทนรอตั้งแต่กรอกข้าวสารใส่กระบอกรอสุก แล้วก็นี่ค่ะเสิร์ฟใส่จานให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็รีวิวชิมเลยนะคะ น้องบอกอุ้ยข้าวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพที่คุ้นตาของแฟนโซเชียลของครอบครัวนี้ค่ะ ยิ่งกับคุณพ่อที่เป็นเสาหลักงานหน้าจอก็มี แต่หน้าที่พ่อไม่เคยบกพร่องนะคะ นอกจากแบ่งปันวิธีคิดส่วนใหญ่เน้นให้ลูกสาวแบบลองทำเลยนะเชียร์ลูกสาวเลยคุณอัญชลี เจอประสบการณ์จริงกันไปนะคะ ทั้งเข้าครัวทำขนมด้วยกันหรือจะยอมตื่นตั้งแต่ไก่โห่ พาไปฝึกเทนนิสเลย คุณพ่อบอกว่าไม่ปริปากบ่นนะคะ กิจกรรมไหนได้หมดค่ะ แล้วก็จะลงเอยด้วยคำชม บอกว่าไม่ใช่แค่อยากให้ลูกภูมิใจนะ แต่มันมีอะไรมากมายในคำว่าเก่งมากลูก ลองไปฟังพี่ลิงกันค่ะ
พูดอะไรนำเสนออะไรแล้วผู้ใหญ่สนับสนุนน่ะเราจะภูมิใจ พอเราภูมิใจปุ๊บเราก็จะมีพลังบวก ช่วงนี้วัยนี้คือสิบสาม สิบสอง สิบสามก็แสดงว่าเขา เขาเริ่มมีตัวตนที่ชัดเจน มีช่องว่าง มีเวลา มีอะไรเป็นของเขา ฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติในการเริ่มการตัดสินใจของเขา แต่พี่ให้เขาตัดสินใจเรื่องใดๆมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วอะไรเงี้ย เลือกอาหารเสื้อผ้า อยากจะเรียน คุณอยากจะเล่นเทนนิส คุณก็เลือกแล้ว คุณก็ไปเล่น คุณอยากจะเล่นเรือใบ คุณก็ไปเรียน แต่ก็เล่าให้เขาฟังว่าสมัยพ่อไม่ได้มาเล่นแบบนี้นะ พ่อก็ต้องไปเล่นเรือจริงๆ ต้องไปพายจริงๆ มันไม่มีใครสอน พ่ออยู่บ้านนอก ไม่มี พ่อก็ยิงนกตกปลาปกติ ฉะนั้นลูกมีโอกาสก็ต้องทำให้ดี
รักลูกสาวคนนี้แค่ไหนก็ตั้งเป็นชื่อรีสอร์ทตัวเองที่สวนผึ้งไปเลยนะคะ วิลล่าโมริดานั่นเองค่ะ เปิดมาก็หลายปีแล้ว แต่ต้องมาเงียบเพราะโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้เจอน้ำท่วมทุกปีด้วยค่ะ เพราะถ้าจะเห็นเนี่ยมีลำธารไหลผ่านรีสอร์ทของพี่เสนาลิงเลยนะคะ พอน้ำป่ามาคุณอัญชลีท่วมทุกปีนะคะ
เห็นแบบนี้คือบรรยากาศน่าพักมากเนาะอืม
โอ้ยแต่ชิลมากจริงๆ นะคะ ล่าสุดพอจะกลับมาเปิดเต็มร้อยก็ต้องวางแผนกันหน่อย ดีที่ว่าเสนาลิงยังจ้างพนักงานไว้ครบทุกคนเลยนะคะคุณผู้ชม บอกเลยว่ายอมควักหลักแสนเพื่อจ่ายเงินเดือนเองทั้งๆที่ไม่มีรายได้เลย เพราะอยากประคองให้ไปรอดด้วยกันทั้งทีมค่ะ
ต้องพยายาม save พนักงานให้ได้มากที่สุด เอ่อ คือตอนนี้เราป้องกันก็คือ แม่บ้านคนพนักงานทำความสะอาด เราเราต้องใส่หน้ากากทุกจุดมีแอลกอฮอล์พ่นน้ำยาพ่นน้ำยานำเข้าที่เป็นแบบ ฉีดแล้วทิ้งไว้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันจะอยู่ได้ประมาณสามสิบวันแต่เราฉีดทุกๆทุกวันแล้วก็ทุกสัปดาห์ด้วยซ้ำตรงพวกแอร์รีโมทใส่ถุงพลาสติกเช็ดน้ำยาได้คืออะไรที่ลูกค้าจะต้องจับเราจะต้องดูแลมากเป็นพิเศษพอออกไปปุ๊บแม่บ้านออกจากห้องปุ๊บล็อกพ่นห้ามเข้าสลับกันมาทำเพราะว่ามันจะได้เว้นระยะห่างกันเยอะสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็ทุกคนก็ยังได้เงินเท่าๆเดิม
เนี่ยค่ะไม่เคยว่างเว้นจริงๆนะคะ นอกจากงานพิธีกรกับทำหน้าที่คุณพ่อก็ไม่ลืมทำหน้าที่เพื่อนด้วย ก็มีการรีวิวขนมของเพื่อนคนดังด้วยนะคะ พี่เสนาลิงบอกว่าติดตลกนิดนึงบอกโควิดมาปุ๊บโอ้โหเพื่อนๆธุรกิจเพียบเลยนะคะ ช่วยรีวิวสนุกดีเหมือนแบ่งๆกันชิมนะคะแต่อันนี้พี่เขาเอามาฝากนะคะ พี่นิวก็เอามาฝากค่ะ แล้วก็ในวันที่รายได้หลักอาจไม่มั่นคงเหมือนเก่างานนี้ลูกสาวมาช่วยอีกแรงหนึ่งพอถามว่าอยากเข้าวงการบันเทิงไหมน้องนกยุงก็บอกว่าชอบงานของคุณพ่ออยู่นะคะ แต่อยากจะขอลองอีกหลายๆอย่างเลยว่าจริงๆอยากทำอะไรกันแน่ค่ะ